ครูอาสาสมัคร ได้มาสอนที่โรงเรียนบนดอย แต่เขากลับพบว่า ในห้องเรียนมีเด็กอีกหนึ่งคน ที่ไม่เคยหายไปไหน ไม่มีชื่อในสมุดรายชื่อ และไม่มีใครในโรงเรียนพูดถึง เขาตัดสินใจถ่ายภาพเด็กคนนั้นไว้ ก่อนจะพบว่า เด็กในภาพคือคนที่เคยหายตัวไป เมื่อ สิบห้า ปีก่อน เราจะพาคุณ ก้าวเข้าสู่โลกอีกด้าน ผ่านเสียงและเรื่องเล่าแบบพอดแคสต์ เปิดฟังได้ทุกที่ โดยเฉพาะหลังเที่ยงคืน ถ้าคุณกล้าพอ กดติดตามเราไว้ แล้วเปิดฟังตอนอยู่คนเดียว หลังเที่ยงคืน เวลาที่ความเงียบ เริ่มส่งเสียง ครูวุฒิเป็นครูจบใหม่จากกรุงเทพ ที่เพิ่งได้รับโอกาสเข้าโครงการครูอาสา โดยเขาถูกจัดสรรให้ไปประจำ ที่โรงเรียนบ้านน้ำแจ้ง โรงเรียนประถมเล็กๆ บนยอดดอยแห่งหนึ่งในจังหวัดน่าน เขาไม่เคยรู้จักพื้นที่นี้มาก่อน แต่ก็เต็มใจจะมาใช้ชีวิตที่เรียบง่าย เพื่อแลกกับความสงบและการเริ่มต้นใหม่ หลังชีวิตในเมืองหลวงเต็มไปด้วยความผิดหวัง การเดินทางมายังโรงเรียนไม่ง่าย เขาต้องต่อรถโดยสารสองสาย ต่อด้วยมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เมื่อมาถึงโรงเรียน เขาพบอาคารไม้เก่าหลังหนึ่ง ตั้งอยู่กลางลานดินสีแดง ติดธงชาติซีๆที่ปลิวอยู่บนเสาธงหน้าห้องเรียน ทั้งโรงเรียนมีครูประจำอยู่เพียงสองคน แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกสะดุดใจตั้งแต่วันแรกคือ เด็กหญิงคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่มุมห้องเรียน ใส่ชุดนักเรียนเก่าโทรม และไม่เคยยิ้มเลยแม้แต่น้อย เขาพยายามเข้าไปพูดคุย แต่เธอไม่ตอบ เพียงแต่จ้องหน้าเขานิ่งๆ แล้วหันกลับไปเขียนแบบฝึกหัดต่อ จนเวลาผ่านไป ในคืนนั้นเอง ขณะที่เขานั่งอยู่ในบ้านพักครูเพื่อเช็คเอกสาร เขากลับพบว่า ไม่มีชื่อของเด็กหญิงคนนั้น อยู่ในรายชื่อนักเรียนเลย เขาถามครูใหญ่ แต่ครูใหญ่กลับทำหน้าเงียบ และพูดเพียงว่า เด็กคนนั้นมาเอง ครูไม่เคยลงชื่อไว้แต่เขามาทุกวัน เราก็เลยให้เรียนด้วย หลังจากวันแรกผ่านไป ครูวุฒิเริ่มเข้าสอนตามปกติ แม้จะยังติดใจเด็กหญิงปริศนาคนนั้น แต่ก็ยังคงเปิดโอกาสให้เธอเข้าร่วมกิจกรรมทุกอย่าง เหมือนนักเรียนคนอื่น สิ่งที่สังเกตได้คือ เด็กหญิงคนนั้นไม่พูด ไม่เคยเล่นกับใคร และมักนั่งริมหน้าต่างทุกวัน แม้แต่ในวันฝนตก เธอก็ไม่เคยย้ายที่นั่ง คืนหนึ่ง ครูวุฒิกำลังนั่งเขียนแผนการสอน ในบ้านพักไม้ที่อยู่ด้านหลังโรงเรียน เขารู้สึกได้ยินเสียงเด็กหัวเราะเบาๆ ลอยมาตามลมจากลานโรงเรียน ทั้งที่ขณะนั้นเป็นเวลาเกือบสี่ทุ่ม เขาเดินไปที่หน้าต่างและมองออกไป เห็นเพียงสนามดินที่ว่างเปล่า มีแสงไฟจากหลอดนีออนเก่าๆหน้าห้องเรียน กระพริบเป็นจังหวะ เสียงลมหวีดแทรกมาเป็นระยะ แต่ก่อนที่เขาจะหันกลับ มีเสียงฝีเท้าเบาๆ ดังมาจากข้างบ้าน ครูวุฒิเปิดประตูทันที แต่กลับพบเพียง รองเท้านักเรียนหญิงคู่หนึ่ง วางอยู่หน้าบ้าน คู่เดียวกับที่เด็กหญิงคนนั้นใส่ เขารู้สึกไม่สบายใจ จึงเดินไปถามครูใหญ่ในวันถัดมา ครูใหญ่เพียงตอบว่า เราก็เห็นเด็กคนนั้นนะ แต่รู้ไหมห้องที่เธอนั่งอยู่ ไม่มีใครอยากใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้ว ครูวุฒิยิ่งสงสัย เขาเดินกลับไปตรวจดูห้องเรียนอีกครั้ง และสังเกตเห็นว่าผนังด้านหนึ่งของห้อง มีภาพวาดด้วยดินสอ ของเด็กหญิงในชุดนักเรียนวาดไว้ พร้อมลายมือเล็กๆเขียนว่า ขออนุญาตเรียนด้วยนะคะ หนูจะไม่รบกวนใครเลย เขาจึงขอดูสมุดเช็คชื่อย้อนหลังทั้งหมด พบว่าที่นั่งนั้นไม่เคยมีใครลงชื่อ หรือขานรับการเช็คชื่อเลยแม้แต่ครั้งเดียว คืนนี้เขาตัดสินใจ จะเปิดไฟหน้าห้องพักนอนทั้งคืน แต่ไม่รู้ว่าแสงนั้น จะป้องกันเขาได้จากสิ่งที่เขาเริ่มสงสัยหรือไม่ ครูวุฒิตัดสินใจเริ่มค้นหาประวัติเก่าๆของโรงเรียน โดยเขาได้ขออนุญาต เข้าไปดูในห้องเก็บเอกสารไม้เก่าหลังโรงเรียน ซึ่งภายในเต็มไปด้วยกล่องแฟ้ม ที่มีฝุ่นจับแน่นหนา เขาค่อยๆเปิดแฟ้มประวัตินักเรียนย้อนหลังไปทีละปี จนพบแฟ้มปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่มีรายชื่อของเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่า เดือนห้า ลงทะเบียนเรียนป สี่ แต่มีโน้ตกำกับไว้ด้วยลายมือครูในสมัยนั้นว่า ขาดเรียนต่อเนื่อง ไม่พบตัวตั้งแต่เดือนพฤษภาคม คาดว่าเดินหลงป่า ครูวุฒิเห็นแล้วขนลุก เพราะเด็กหญิงคนนั้น มีภาพวาดที่แนบไว้ในแฟ้ม คือใบหน้าของเด็กหญิง ที่เขาเห็นในห้องเรียน เขารีบกลับไปถามครูใหญ่ และในที่สุดครูใหญ่ก็ยอมเล่าว่า เด็กคนนั้นเป็นนักเรียนที่หายตัวไประหว่างทางกลับบ้าน ไม่มีใครเจอร่าง ไม่พบร่องรอย ตอนนั้นฝนตกหนักมาก เราคิดว่าเธออาจลื่นตกหน้าผาระหว่างทาง แต่ไม่มีใครยืนยันได้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ หลังจากนั้น ก็มีเด็กๆบอกว่าเห็นเธอในห้องเรียน เห็นนั่งเขียนหนังสือเงียบๆในตอนเช้า ก่อนครูเข้าห้อง แต่พอผู้ใหญ่เข้าไป เธอก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว หลังจากวันนั้น เราทุกคนพยายามไม่พูดถึง เพื่อให้เรื่องมันเงียบไปเอง คืนนั้น ครูวุฒิกลับมานั่งอยู่บนเตียงในบ้านพัก นิ่งอยู่นานโดยไม่ปิดไฟ เขารู้แล้วว่าเด็กคนนั้นคือใคร และอาจยังคงอยู่ที่นี่ เพื่อรอเรียนให้จบ ก่อนหลับ เขาตัดสินใจเขียนข้อความใส่กระดาษแผ่นเล็ก แล้ววางไว้บนโต๊ะเรียนตัวนั้น ข้อความเขียนว่า ครูจะนั่งเป็นเพื่อนทุกวัน ถ้าหนูยังอยากเรียนอยู่ เช้าวันถัดมา กระดาษแผ่นนั้นยังอยู่ แต่ข้างล่างมีลายมือใหม่เขียนกลับมาว่า ขอบคุณค่ะครู จากวันนั้นเป็นต้นมา ครูวุฒิเริ่มเปลี่ยนมาสอนชั้นป สี่ ด้วยตัวเอง เขาตั้งใจจัดที่นั่งตัวริมหน้าต่างไว้เสมอ และทุกครั้งที่เขาเข้าไปในห้องเรียน แม้ไม่มีใครมองเห็นเด็กหญิงคนนั้น แต่เขาก็ยังพูดกับเก้าอี้ตัวนั้นเสมอ เหมือนกับว่าเธอนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆ วันสุดท้ายของปีการศึกษา ครูวุฒิจัดงานเลี้ยงเล็กๆ ภายในโรงเรียน และแจกประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนทุกคน เขาเตรียมใบหนึ่ง พิเศษไว้โดยไม่มีใครรู้ ใบประกาศนียบัตรชื่อว่า เด็กหญิงเดือนห้า เขาวางไว้บนโต๊ะเรียนตัวเดิม ในห้องเรียนที่เงียบสนิท เย็นวันนั้น ขณะที่เขา กำลังจะออกจากโรงเรียน เพื่อกลับเข้าเมือง เขาแวะไปดูในห้องเรียนอีกครั้ง ประกาศนียบัตรแผ่นนั้นหายไป และแทนที่ด้วย ดอกเข็มแดงหนึ่งดอก วางอยู่บนเก้าอี้ บางวิญญาณ อาจไม่ต้องการอะไร แค่อยากให้เรารู้ว่า เขายังมีอยู่ และยังผูกพันกับสถานที่ที่เขารัก ไม่ใช่ทุกเรื่องจะมีคำอธิบาย แต่อย่าลืมว่า บางคนแม้จะไม่มีชื่อ ก็ยังรอ อย่างเงียบๆ เพียงเพื่อจะเรียนจบ ในโลกที่เขาจากไปแล้ว หลังเที่ยงคืน เสียงที่คุณไม่อยากได้ยิน อาจเป็นเสียงสุดท้ายที่คุณได้ยิน